สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเอ่อผมนะครับ Lovely Cat ครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่น Madness Return Alice เอ้ย ไม่ใช่ Alice Madness Return นะครับ ก็ผมขออนุญาตข้าม cutscene นี้ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะมันจะไม่เป็นการเสียเวลา โอเคครับ
The loo smells awful.
ก็เริ่มเล่นเลย
Worse than your room?
Wasting doctor's time.
I deserve my bitter tears. Want some?
Ten years in the loony bin.
Mister Payne had no idea how humble a home could be.
ผิดทางอีกแล้ว
If not for my drawings and the photographs, this could pass for my room at the asylum.
Doctor's pet.
Another day, a different dream, perhaps.
ก็บางครั้ง frame rate อาจจะตกต่ำนะครับ เพราะว่าเอ่อ
I got happy memories of this place.
ก็ขอโทษด้วย โอ้ย เบื่อจริงเลย ตามแมวสีขาวไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่รู้จะตามมันไปทำไมครับ เพราะผมรู้ทางอยู่แล้ว
Hello, Puss.
ขออนุญาตข้ามครับ
Bloody lousy
โย่ สวัสดีทุกคน
Like a real job.
Excuse me, sir.
No changing nappies.
You look like a discerning gent.
Better than being a dog's body for orphans.
Seems following furry creatures into dark holes has become a habit. I hope it's not a vice.
ข้ามนะครับ
Still a man.
ข้ามอีกแล้วครับ ต้องขอโทษด้วยครับ เพราะว่าต้องข้ามจริงๆครับ มันเปลืองเวลาการเล่นผมมากเลย แล้วก็จะได้จบแชปเร็วๆครับ แล้วก็มันจะได้ไม่ต้องอึดอัดลีลาครับ สำหรับคนที่ชอบไปไวจบไวครับ บางครั้งอาจจะคุณภาพวิดีโอไม่ค่อยดีก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าเราก็เพิ่งเริ่มอะเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีพอ และอีกอย่างครับ คอมผมกากครับ แต่ความจำเต็ม
No.
ข้ามนะครับ โอเค จะได้ไป Well of Tears เลย โอเค เราถึงแล้วครับ ก็ข้าม cutscene ไปอีกแล้ว โอ้ย แหลกนะครับ เอ๊ะ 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 เออ เราจะเล่นแบบ high speed นะครับ อย่างแรกก็เก็บความทรงจำไป
You're part frog, Alice, I swear.
ขอร้องละ
You jump so well.
โดดสิจ๊ะ โอ้ยกำ เฮ้ย อย่าตกลูก เกมนี้เป็นอะไรที่ควบคุมยากนิดนึงนะครับ ไม่นิดแล้วมั้ง ก็โอเค พอเล่นได้
If you leap from that table again, Alice, I'll expire. You're two times too reckless, my girl.
โอเค แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ผมคือเล่นผมผมเล่นจบแล้วก็เลยไอ้นี่ได้นะครับ
Amanita muscaria, Alice, is merely a stinky toadstool.
แต่ถ้า เกิดคุณยังเล่นไม่จบ คุณจะขึ้นไปแล้วก็ไปดื่มน้ำนั่นก่อน
A spongy consistency,
ค่อยลงมาจะได้ย่อตัวได้ครับ
but poisonous.
เพราะถ้าคุณยังไม่ไปดื่มคุณจะย่อตัวไม่ได้นะครับ ยังไงผมก็ต้องมาเจออยู่ดีใช่ไหม ไปเร็วๆสิอลิส
Look how small she's become, all curled up. She's barely there, a vixen in her hidey-hole.
ก็การแคสเกมของผม ผมเน้นประหยัดเวลาครับ ไม่สนดอกมงดอกไม้ข้างๆแล้ว ไปก่อน โอ้ยปุ่ม
I'll never have more fun alone than when I rode the big slide in Hyde Park.
C นี่กด ยากนะครับ
Papa will take you soon, Alice.
เร็ว โอเค อันนี้ขอเกรียนนะครับ ก็ ด้วยความขี้เกียจผมจะทำอย่างนี้เลย ขี้เกียจสไลด์ก็เอา กำ พอดีว่าตอนแรกๆคุณอาจจะไม่คุ้นเคยมันก็เลยมีของมาให้ก่อนนะครับ แต่ผมเบื่อกับสไลเดอร์มาก มันน่าเบื่อจริงๆ ก็พอเล่นผมเล่นจบแล้ว ถ้าคุณมาเล่นเกมนี้คุณจะบอกว่ามันสนุกดีครับ เพราะมันเป็นเกมที่แบบ เออต้องไขปริศนา แต่บางครั้งคุณก็มันก็ทำให้คุณปวดหัวได้ไม่น้อยเลย แล้วก็ได้ Vorpal Blade มาแล้วครับ เป็นอาวุธแรกของเกมและคล่องตัวมากที่สุด ซึ่งตอนนี้เวลผมอัปเกรด เก้าสิบแล้ว เพราะว่า ถ้าเกิดเราใช้ เอ่อ ถ้าเกิดเราไม่อัปเกรดเลยเนี่ยอาจจะทำให้เรา อืม ใช้แบบไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวต้องขอกำจัด Insidious Ruin ก่อน
Ugly, gross, and evil in a single monstrosity.
โอเค กำกดปิดปุ่ม ก็ในวันนี้ก็คงเพียงพอแล้วนะครับ ส่วนผม Lovely Cat ก็ขอลาไปก่อน แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ